ท่านพ่อสวัสดีครับ ท่านพ่อมาทำอะไรครับ ท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยเอายามาให้ผมกินนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
กินอะไรอยู่นะ
เฮ้ย
ห้องของเรานะ
อื้อหือทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ครับก็น้องหญิงเนี่ยบอกผมนะว่า วันนี้เนี่ยท่านพ่อเนี่ยจะมาหาผมที่บ้านนะครับ จะ มาทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่พี่น้องหญิงเนี่ย ไม่ได้บอกผมไว้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยน้องหญิงก็อยู่ข้างในบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ มาทำความสะอาดบริเวณตรงนี้หน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่า หญ้าเนี่ยเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะ แล้วก็ใบมงใบไม้เนี่ยเกลื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่พ่อน้องหญิงเนี่ยจะมานะครับพี่ๆ นะก็ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าท่านพ่อเนี่ยจะมาตอนไหนนะ ผมเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าท่านพ่อเนี่ย จะมาหาผมทำไมนะครับพี่ๆ ก็ทุกคนรอบที่แล้วเนี่ยผมนะครับ ก็ได้ไปหาท่านพ่อแล้วนะ ก็ได้บอก เรื่องที่ผมเนี่ย เกือบได้มีอะไรกับผีป่าแล้วนะครับพี่ๆท่านพ่อเนี่ยก็โกรธผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็ได้อธิบายให้ท่านพ่อเนี่ยฟังนะว่าผมเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะว่าผีป่าเนี่ยเหมือนมันสะกดจิต ผมเนี่ยให้ออกไปตามหานะครับ แบบ มาเรียกผมเนี่ยให้ไปหานะ ก็ตอนนั้นเนี่ย มันเนี่ยจูงมือผมนะครับพี่ๆจูงมือผมเนี่ยเข้าไปในป่านะ ก็ตอนนั้นเนี่ยดีนะที่พี่ใหญ่เนี่ยช่วยผมไว้ทันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมอาจจะ ไม่รอดนะครับพี่ๆนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราเนี่ย มาทำความสะอาด กันเลยดีกว่านะครับพี่ๆเพราะว่าใบไม้เยอะมากเลยนะ ก่อนที่พ่อน้องหญิงเนี่ยจะมานะ ถ้าพ่อน้องหญิงมาเนี่ยจะได้แบบ นางได้สะดวกสบายหน่อยนะครับพี่ๆก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ เอฟ ซี ก็ผมเองเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย หลายวันแล้วนะ เนื่องจาก ผมเนี่ยไม่ค่อยว่างนะอีกอย่างนะ เห็ดเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย น่าจะหมดแล้วนะพี่ผมเดินหาผมไม่เจอแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยรีบมาทำความสะอาดกันเลยดีกว่าครับผม ก็ต้องบอกพี่ เอฟ ซี นะว่าถ้าได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะก็ต้องขออภัยพี่จริงๆนะครับ นะเพราะว่าเราอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยก็กวาดทำความสะอาดหลายรอบเลยนะ ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าพ่อน้องหญิงเนี่ยจะมาหาผมทำไมนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำความสะอาดก่อนนะเพราะว่ามันรกนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ทีนี้ก็ดูดีนะ นี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ผมนะครับก็ได้ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะนี่เลยนะก็จะประมาณนี้นะครับส่วนหญ้าพวกนี้นะถอนไม่ได้นะเพราะว่ามันแข็งนะครับพี่ๆต้องใช้จอบเนี่ยขุดเอาอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามานั่งรอท่านพ่อเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่า ท่านพ่อเนี่ยจะมาหาผมเนี่ยตอนไหนนะครับ น้องหญิงเนี่ยก็อยู่ข้างในบ้านเนาะ เดี๋ยวรอท่านพ่อเนี่ยมาค่อย ให้น้องหญิงเนี่ยออกมาก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยอากาศอบอ้าวมากไม่รู้ว่าเห็ดโคนเนี่ยจะขึ้นอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่า เห็ดโคนเนี่ยจะมีรอบสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะจริงๆยังไม่รอบสุดท้ายเราทุกคนเพราะว่า มันจะมีช่วงฤดูหนาวใช่ไหมเป็นเห็ดโคนหัวแตกนะครับพี่ๆนะโอ้โหทุกคนซิว นะครับ บรรยากาศอบอ้าวมากเลยนะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งรอท่านพ่อเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมโอเค พี่ๆครับตอนนี้นะครับเหมือนผมจะเจอ ท่านพ่อน้องหญิงแล้วนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับพี่ๆผมเนี่ยจะตั้งกล้องก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ท่านพ่อน้องหญิงหรือเปล่านะ ทุกคนใช่ใช่ ท่านพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านพ่อ อันนี้ท่านพ่อมาทำอะไรครับ อ๋อ เอาเรื่องคุยเหรอ อ๋อทุกคนท่านพ่อมาหาผมปะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยด้านในเลยดีกว่าเพราะว่าอากาศมันร้อนเพราะไป ทุกคนท่านพ่อมาแล้วนะครับพี่พี่ ท่านพ่อมาหาผมแล้วนะ ไปครับ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งนู่นกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเยอะเอ่อวีเชวะ ผมเนี่ยก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะทุกคนนี่ก็จริงๆผมเนี่ยจะออกนะแต่ว่า กลัวว่าเจ้าของเนี่ยจะด่าผมนะครับ ดิที่นั่งเลยเช้านะ โอเคเราต้องมุดนะครับ อุ้ย นี่นะครับพี่ๆท่านพ่อเนี่ยมาแล้วนะ ทุย โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับท่านพ่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตนั่งตรงนี้นะท่านพ่อจะนั่งตรงนี้ไหมครับ ที่นั่งที่หลัง นี่นะนะแกเคยไหมล่ะ
เย็นแล้วอยู่กับกู
อ๋อก็อยู่ปู ไอ้นั่นพูมือน้องรู้ใช่ปะ
อืม
นี่กูอ่ะ โอ้โหท่านขา โนถ้าอยากกินน้ำไหมครับ
อืม
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปเรียกน้องหญิงนะครับแล้วก็จะเอาน้ำเนี่ยมาให้ท่านพ่อกินด้วยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวนั่งตรงนี้กันนะครับแป๊บเดียว น้องหญิง น้องหญิง น้องหญิงเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพ่อเอาน้ำให้พ่อเลยนะ นี่นะครับพี่น้องหญิงก็มาแล้วโบะ
อ้าว
เหมือนท่านพ่อเนี่ยไม่ค่อยสบายนะ โอเค
โอมาจี
อืม
เดี๋ยวผมขอน้ำ
เดี๋ยวว่าโอมาเชีย
อืม มา
ไม่สู้ไม่น่าเคย
อืม
ไม่ได้ไอ้เลย น้องไม่เหรอ
อ่ะ
ท่านพ่อเนี่ยกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่
อืม
เนื้อโอมาเชีย
มา มีที่จริง อืม
ติติโอเลโอเลกา
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนักแข่งตาถา
อืม
เดี๋ยวก็ชวน เดี๋ยวน้องเจ้ามันโอเคเหมือนกันเลยนั่นเราพี่น้องซื้อ
อืมรุ่นนั้นแหละ
พี่หลังเอา
อืม
เรื่องเยอะนะ
พี่หลังหนูนะ
อืม
นี่
อืม
นี่นะครับพี่ๆก็เขากำลังคุยกันอยู่นะ
ไม่บอก
อืม เป็นยังไง
นี่ตั้งไกลๆจะได้เห็นแบบมุม
น้องมิวเหรอ
อันนี้อ่ะ
อืม
你是那个底下。
อืมยังเหลือเพื่อนอยู่
อ๋อน้ำเหลืองคือแต่สิ น้ำเหลืองคือในภูมิในในภูปี
อืม
อืมนี่เนี่ยนักเรียนนะเหมือนนั่น
พี่หลัง
อ๋อน้ำเชื่อเยอะเจอ
อืม
ทุกคน
วีโออา
อ๋อกี้โห ท่านพ่อน้องหญิงเนี่ย เหมือนท่านเนี่ยจะเอายามาให้ผมกินนะครับไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรนะ โบราณ ไม่ใช่ ชื่ออะไรวะคุณแม่พาเจอ เดินมาคุณแม่ ทุกคน
อืม โอเคหรอวะ
กินอะไรอยู่นะ
เธอ
พี่พี่ ทุกคนดู ท่านพ่อเนี่ยเอายามาให้ผมนะครับ ไอ้เกซี่นี่แหละ
อืม อืมเดี๋ยว
อ๋อเด้อยินลีโลเนี่ยละผ้านั่นนะ
อืม
เป็นน้องโอสีละอยู่
ผมที่ร้านโอ่งวะ จอย
ท่านพ่อให้ผมเนี่ยกินนะครับพี่พี่ บอกกี้โอหรือเจ๊ละเจ๊
อืม
เดี๋ยวนะผมขอไหว้กันนะพี่พี่นะ มากเกอ
ห้องของเราเนาะ
อือหือทุกคน อุ้ยตั้งใจมา
เอาละใจละใจละฮะ
อ๋อให้กินนิดนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม
ทุกคนแบบ มันรสชาติแบบขมๆยังไงไม่รู้นะครับพี่พี่ อือหือ
เธอเกินอยู่อยู่เดี๋ยวจริงๆไม่ไทย
ทุกคน
จุก อ่า
อืม
จุกเว้ยฮัลโหล
อยู่ที่สาลีเหนือ
เออ อันนั้นเออก็ช่วยโอเต้นะ
อืม
นี่ทุกคนยาที่ท่านพ่อให้นะ ต้องเก็บไว้กินทีละนิดนะครับพี่พี่ ไอ้นั้นมันตามข้างในพุงมือแหละ
อืมทำไมเราเคยเป็นที่
ยานี้เอ่อท่านพ่อทำเองใช่ไหมครับแต่งด้วย
อืมแต่ตายเลย
ตะเกียยา สมุนไพรนะ
อืม
ทุกคนก็เหมือนแบบเป็นยาสมุนไพรนะครับพี่พี่ น้องมะเหมี่ยวอ๋ออย่างนั้น
อ๋อเนี่ย
ป้ายมันก็น่าจะคูกัน
อืม
นี่นะน้องแรกก็เข้ามาท้าละเอาไปเถอะเตี้ย
อืม
นะ เดี๋ยวเราเต้ใครได้ตามน้องแหละไม่ใช่เยอะนี่เป็นไม่เหมียว โอมาโอเคเตะ
อืม
เดี๋ยวพี่ๆผมจะให้น้องหญิงกับท่านพ่อเนี่ยนั่งคุยกันเลยดีกว่านะครับ
ดอกอันนี้อยู่ดอกติดไม่ลี เราก็ทงบอก
อืม
ที่เยอะเสีย
อืมอืมอืม อืมเราจะทำอะไรเลย
ที่เยอะ ติดไม่ลี อายุบอ
อืม
นี่นะครับพี่ยาอะไรไม่รู้นะ
เอาบัว
อายุ
ท่านพ่อเนี่ย ให้ผมกินนะครับพี่ๆแบบ
ติด
รสชาติไม่อร่อยนะครับแบบ
อืม
ขมๆฝาดๆยังไงไม่รู้นะ
อืมอืม
ท่านพ่อบอกว่าท่านพ่อเนี่ยทำเองนะครับ
เดี๋ยวมาใช้ฮะ มาถ่ายแล้วมันเลยก็ บาบาลีแล้วมันก็ฮะ
อ๋อน้ำทางขึ้นนนเอ่อนภูปี้ได้
อืม
เดี๋ยวทุกคน สักพักหนึ่งเนี่ย ท่านพ่อก็จะกลับแล้วนะแต่ว่าไม่ได้กลับเข้าไปในเมืองนะครับ จะไปหา ลูกสาวคนเล็กนะครับพี่ๆ
แม่โอมาจาก
โอ้มาละมา นี่นี่นี่ก็นี่ก็
อืม
เราไอเลยค่ะ
มันมีที่เชีย
นี่เดี๋ยวท่านพ่อจะกลับแล้วนะน้องหญิง เดี๋ยวทุกคนท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยก็จะกลับแล้วนะเดี๋ยวต้องเดินทางไปหา ลูกสาวคนเล็กอีกนะครับพี่ๆก็ต้องใช้เวลาเดินทางก็น่าจะไกลอยู่นะอยู่บริเศร้าน่ะ
ยังไม่รีด้วย
อ๋อน้ำลิดเวย
อืม
เดี๋ยวท่านพ่อน้องหญิงเนี่ยจะไปเองนะครับพี่ๆ
อยู่ได้นะคะ
ไปทำท้ายหลา
อืม
โอ เคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลา ท่านพ่อนะแล้วก็สัปดาห์ดูกันนะก็ช่วยจะเต้นนะ
อืมอืมเออเมเมเมอืม
เชีย
ฮัลโหล
เออ ไปน้องหญิงเดี๋ยวเรา จะไปส่งพ่อครึ่งทางนะ เดี๋ยวท่านเบอร์แล้วก็ โอ้อากาศร้อนมากเลยนะพี่ๆ ผมจะเก็บยาก่อนนะ อ๋อเนี่ยบ๊ายบายยา
หืม ไปเยอะ
อืมอืมฮัลโหล
เออ
อะไร
หวัดดีอ่ะ
เออ
ก็ได้ อากาศร้อนมากนะพี่พี่ ตอนพ่อน้องหญิงก็เดินกลับแล้วนะครับ นู่นนะไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะไปหา ลูกสาวคนเล็กต่อหรือเปล่านะครับ นี่นะทุกคนที่ยาที่พ่อน้องหญิงเนี่ย ให้ผมมานะพ่อน้องหญิงเนี่ย ทำเองกับมือนะครับพี่ เดี๋ยว วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแล้วนะ เดี๋ยวต้องพาน้องหญิงไปเที่ยวอีก มาดูนะได้อาดาปะ อากาศเนี่ยก็ ร้อนมากๆเลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ร้อนจริง ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนมากๆเลยนะครับ โอเคทุกคน โอเคครับพี่ๆครับก็ตอนนี้นะครับ พ่อน้องหญิงเนี่ยก็กลับเข้าไปแล้วนะไม่รู้ว่าจะกลับเข้าไปในเมืองหรือว่าไปหา น้องหญิงเล็กกันแน่นะครับพี่ๆนะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยท่านพ่อบอกว่าจะไปหาลูกสาวคนเล็กนะครับนี่นะพี่ ก็ยาที่ ท่านพ่อเนี่ยให้ผมมานะครับโอ้โหทุกคนอากาศร้อนมาก นี่นะ ผมกินไปแล้วนะหน่อยหนึ่งนะครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรนะครับแต่ว่า เป็นยาสมุนไพรที่ทำเองกับมือนะครับท่านพ่อเนี่ยทำเองกับมือนะครับผม ก็รสชาติเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าขมแล้วก็แบบฝาดฝาดยังไงไม่รู้นะครับพี่ก็เป็นยาสมุนไพรแหละ ทุกคน ท่านเนี่ยใส่มากับขวดอย่างเดียวต้องกินทีละนิดนะครับไม่งั้นเนี่ย อาจจะแบบ ง่วงนะครับพี่ๆนะ ที่ท่านพ่อมาวันนี้ก็คือเอายาแก้พิษเนี่ยมาให้ผมนะ ก็เหมือนแบบยา ล้างบาปอะทุกคน นะครับ น้องหญิงก็อยู่ข้างในนะ เดี๋ยว ผมคิดว่าจะต้องแบบ พาน้องหญิงเนี่ยไปลอยกระทงนะไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปให้พี่ดูได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะได้ยินเสียงเพลง นะครับแล้วก็ติดลิขสิทธิ์ นะครับเราเนี่ยไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ นะครับผม โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ